เรามาที่สำนักงานการ์ตูนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเขียนนะฮะเขียนเกี่ยวกับประเทศไทยและทำให้คนญี่ปุ่นรู้จักประเทศไทยมากขึ้นนะฮะ ฟูจิครับวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่เกียวโตขึ้นรถไฟชินคังเซ็นความเร็วประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถามเพื่อนประเทศไทยเราจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นได้นะก็จะมีผู้นำที่ดีนะครับและหนึ่งในนั้นนะมีข้าราชการคนหนึ่งชื่อผอ.แจ็คเป็นทูตพาณิชย์สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย เรากำลังจะไปเจอผอ.แจ็คครับ คำถามครับมีอยู่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นผอ.แจ็คหรือเป็นผู้นำของประเทศไทย เพื่อนๆจะให้คนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะไปเที่ยวประเทศไทย หรือให้คนญี่ปุ่นมาใช้อุปกรณ์ของประเทศไทย ใช้สินค้าของประเทศไทย ได้มาใช้บริการของประเทศไทยได้อย่างไรครับ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ช่างคิดทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักประเทศไทย ซึ่งเดิมทีญี่ปุ่นหลายคนไม่รู้จักประเทศไทย ญี่ปุ่นจะรู้จักพวกอเมริกา พวกยุโรปอะไรต่างๆ แต่บางคนน่ะไม่รู้จักประเทศไทยพูดตรงๆถ้าบอกว่าประเทศไทยบางคนยังเข้าใจผิดว่าเป็นไต้หวันอยู่เลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเป็นผอ.แจ็คเพื่อนๆจะทำยังไง โดยงบประมาณที่มีจำกัดเนี่ยเพื่อนๆจะทำยังไงให้คนญี่ปุ่นได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วมาใช้สินค้าประเทศไทยคำตอบคือผมไปเจอมาครับนี่ครับผอ.แจ็คเจอหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้แหละคือการ์ตูนที่ทำให้คนญี่ปุ่นสนใจประเทศไทย พอดีมีคนญี่ปุ่นที่ชอบประเทศไทย แล้วเขียนหนังสือเขียนการ์ตูนเกี่ยวกับประเทศไทย แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยนะที่ไม่รู้จักประเทศไทยเนี่ยได้อ่านพอได้อ่านแล้วนะฮะก็อยากไปเที่ยวประเทศไทยขึ้นมา พอดีการอ่านเนี่ยถ้าเราชอบประเทศไทยแล้วเราพูดถึงประเทศไทยเนี่ยคนจะไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ถ้าเขียนเป็นการ์ตูนจะทำให้คนเนี่ยลึกซึ้งเห็นภาพเห็นความรู้สึก แล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากไปเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูเป็นยังไง หน้าปกเป็นอย่างนี้นะฮะเล่มนี้ยังไม่ได้ถูกผลิตออกมานะครับดูข้างในครับนางเอกก็คือผู้หญิงคนนี้ฮะวิวเนี่ยเป็นรูปของประเทศไทยเลย แล้วก็นะครับนี่ไปเที่ยวที่สวนลุมเป็นภาพสวนลุม แล้วก็มีรูปของการกินชาไข่มุก แล้วก็มีภาพของเธอเนี่ยอยากจะไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์แต่พอไปที่ต่างจังหวัดแล้ว เธอบอกว่าไม่มีรถให้เช่าจะขึ้นรถสองแถวก็ไปยากอยู่นะฮะเธอก็บอกว่าปรึกษาว่าแถวนี้มีรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าไหมเขาก็บอกว่าไม่มีรถให้เช่านะฮะก็ปรากฏว่านะครับทำให้ชายคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเอารถที่บ้านของน้องสาวเนี่ยมาให้ใช้ฟรีให้ยืมนะเขาก็ตกใจเฮ้ยอยู่ๆคนไทยคนนี้ก็ให้มอเตอร์ไซค์ได้ใช้ฟรีมีความบอกว่ามารีแบบนี้เลยเหรอก็ตกใจในความใจดีของประเทศไทยหรือคนไทย ก็พูดถึงนะฮะว่าตอนแรกขึ้นแท็กซี่ก็เปลี่ยนใจเป็นขึ้นเรือแทน ก็เห็นมุมมองของคนกรุงเทพขึ้นเรือไปทำงานกันยังไง โอ้แดดเริ่มแรงแล้วปิดม่านหน่อยนึง โอเคครับแล้วก็นะเห็นไหมฮะมีรูปตัวไอ้ดราก้อนเนี่ยนะครับอยู่ที่แม่น้ำอยู่ที่สวนลุมตกใจ ซึ่งไม่มีโอกาสได้เห็นในประเทศญี่ปุ่นฮะเสน่ห์ของประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยจะไม่เห็นภาพ ดังนั้นเขียนเป็นการ์ตูนนะฮะจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นครับและการ์ตูนพวกนี้นะฮะคนที่เขียนเนี่ยคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบประเทศไทย แล้วก็มีคนญี่ปุ่นติดตามและไปเที่ยวที่ประเทศไทยมากขึ้น ทางสถานทูตผอ.แจ็คก็เป็นโอกาสเลยฮะก็คือทูตได้มาคุยกับนักเขียนคนนี้แล้วให้นักเขียนเนี่ยช่วยเขียนเกี่ยวกับประเทศไทยเสน่ห์ของประเทศไทย แล้วก็ทำให้คนญี่ปุ่นที่ไม่รู้จักประเทศไทยได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วไปประเทศไทย พอไปประเทศไทยก็จะใช้เงินให้กับประเทศไทย แล้วก็ซื้อของประเทศไทย และทำให้ประเทศไทยโด่งดังเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับหนังเกาหลีอย่างเงี้ยประเทศเกาหลีเก่งในการที่จะเอาคนไทยไปดังที่ประเทศเกาหลี แล้วทำให้คนไทยไปเที่ยวเกาหลี ซึ่งไม่รู้จักเกาหลีมาก่อนเลยผอ.แจ็คก็เลยใช้ไอเดียเนี้ยในการที่จะทำให้ คนญี่ปุ่นได้รู้จักประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปเจอกับผอแจ็คแล้วเพราะอะไรครับเพราะเขาเจออีกเรื่องหนึ่งก็คือรู้จักกิโมโนใช่ไหมเพื่อนๆกิโมโนเนี่ยใช้ผ้าไหมไทยมาทอเอาผ้าไหมไทยมาทอกับกิโมโนแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดของใหม่เกิดขึ้น และทำให้ญี่ปุ่นสนใจเอ้ยผ้าไหมไทยมันคืออะไรแบบไหนก็สนใจไปประเทศไทย แล้วนักการตลาดก็อาจจะไปสนใจไหมไทย เอามาทำเป็นผ้าหรือเอามาทำเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมากกว่านั้น เดี๋ยวติดตามดูให้ดีครับ เราจะไปเจอผอแจ็คครับ เรามาที่สำนักงานการ์ตูนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเขียนนะฮะเขียนเกี่ยวกับประเทศไทยและทำให้คนญี่ปุ่นรู้จักประเทศไทยมากขึ้นนะฮะก็เลยเป็นที่สนใจของรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยอยากจะให้นักเขียนคนนี้เผยแพร่ประเทศไทยให้กับคนญี่ปุ่น เรื่องเราเป็นไงนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วประเทศไทยจะเป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่นมากขึ้น และคนญี่ปุ่นก็จะมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็จะนะฮะซื้อของที่ประเทศไทยและรักประเทศไทยมากขึ้น เรื่องราวเป็นยังไงคอยติดตามดูครับ นี่คือคุณโคบาชินะครับคุณโคบาชิบอกว่านะฮะเขาไม่ได้สังกัดอยู่ในสำนักพิมพ์นี้มาก่อนเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยเธอได้เขียนเรื่องความสวยงามของประเทศไทย และก็เสน่ห์ของประเทศไทยทำให้เธอนะฮะถูกทางรัฐบาลไทยและก็ทางสำนักพิมพ์ได้มาคุยกับเธอครับนี่คือหนังสือเล่มแรกนะครับแล้วลงใน Twitter นะครับเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นเลย ก็คือหนังสือที่เธอเขียนนะใน Twitter ครั้งแรกเนี่ยเธอมาที่ประเทศไทยแล้วไม่รู้จักคนไทย แล้วก็พยายามซื้อสั่งอาหารแล้วทางพนักงานก็ยกนิ้วเป็น2มือ แล้วพอวันรุ่งขึ้นก็จำภาษาญี่ปุ่นมาก็มาเล่าเรื่องนี้ก็ทำให้คนญี่ปุ่นนะติดใจในความน่ารักของคนไทยครับและเธอเองเนี่ยนะครับไม่ใช่นักเขียนเลยนะฮะแต่ว่ามาเล่าเรื่องดีๆทำให้นะฮะทางสำนักพิมพ์ขอเชิญเธอเป็นนักเขียนประจำช่วยเป็นทูตเผยแพร่ความเป็นไทยเผยแพร่เสน่ห์ของประเทศไทยให้คนญี่ปุ่นได้รู้จักครับก็มาถามว่านะฮะคุณโคบาชิเนี่ยทำไมถึงเก่ง ก็เพราะว่าเธอเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยคนเขียนการ์ตูนคนเก่งคนหนึ่งถึงรู้ในมุมมองของการอ่านของคนชอบแบบไหนยังไงครับทางบก.บอกว่านะฮะเสน่ห์ของคนไทยที่คนไทยไม่รู้จักเนี่ยถ้าคนต่างชาติได้เห็นแล้วเอาออกมาเขียนเป็นหนังสือแล้วคนต่างชาติเขาชอบเนี่ยแล้วเอามาพิมพ์เป็นภาษาญี่ปุ่นเสร็จแล้วเนี่ยอนาคตอยากจะเอาหนังสือเล่มเนี้ยแปลเป็นไทยให้เพื่อนๆชาวไทยได้รู้ว่าเสน่ห์ของประเทศไทยเสน่ห์ของคนไทยเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหน ซึ่งเพื่อนๆชาวไทยอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะมันในสายเลือดของเรามันอยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเอาหนังสือเล่มเนี้ยที่ขายในประเทศญี่ปุ่นเอามาแปลเป็นภาษาไทยจะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆอยากอ่านนะครับถ้าเพื่อนๆอยากอ่านนะถ้ามีโอกาสเนี่ยเรามาหาต้นทุนในการแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ให้เพื่อนๆได้อ่านกันดีกว่าเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นจะดีมากๆเลยครับติดตามครับ